หัวหน้า
เร็วๆฟังมาโล สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
เอาครูชื่อนางสาวศรีสุดาศรีวนาพันธ์นะคะ
ค่ะครูนะคะ ชื่อครูเวทนีสุทธิแสงจันทร์นะคะ หรือว่าครูมิ้นนะคะ
ค่ะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับประวัติทางพระพุทธศาสนาไอ้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดซีดีให้ดูก่อนนะคะ ดูไปนะคะ
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอนให้คนเรารู้จักหลักเหตุและผล ป้องกันจากความชั่วทั้งปวง อันจะทำให้มีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงาม ส่งผลให้ชีวิตประสบความสุขความสำเร็จ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่ทำให้เราระลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในอดีต ได้ทราบถึงความเป็นมาของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ทำให้เราเข้าใจและเห็นคุณค่าของพระรัตนตรัยมากขึ้น อีกทั้งเป็นการช่วยตอกย้ำให้เราตั้งใจทำความดีให้ยิ่งขึ้นไป วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ได้แก่ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา เป็นต้น วันมาฆบูชา คือวันแห่งพระธรรม ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม วันนั้นเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้นพร้อมกันสี่ประการ คือ หนึ่ง พระสงฆ์สาวกผู้เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชให้จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมรวมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ สอง พระสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานการบวชให้ด้วยพระองค์เอง สาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์ คือหัวใจของพระพุทธศาสนา ให้เป็นหลักในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา หลักโอวาทปาติโมกข์โดยย่อมีสามประการคือ ละความชั่วทั้งปวง กระทำแต่ความดี และทำจิตให้บริสุทธิ์ สี่ พระจันทร์วันเพ็ญเสวยมาฆฤกษ์ สวยที่สุดในรอบปี เหตุการณ์สี่อย่างมาพ้องตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์ จึงเรียกวันนี้ว่า วันจาตุรงคสันนิบาต วันวิสาขบูชา คือวันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ซึ่งตรงกับวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันประสูติ เมื่อพระพุทธมารดา คือพระนางสิริมหามายาทรงพระครรภ์ ได้เดินทางไปคลอดที่บ้านเกิดตามประเพณี ระหว่างทางตรงกับกึ่งกลางเมืองเทวทหะและเมืองกบิลพัส พระนางได้ประสูติพระราชโอรสใต้ต้นสาละ ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี จึงได้เดินทางกลับกรุงกบิลพัส วันตรัสรู้ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา ได้เสด็จออกผนวช ทรงศึกษาในสำนักของอาลารดาบสและอุทกดาบส จนสำเร็จฌานขั้นสูง แต่ทรงเห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ จึงหันไปบำเพ็ญทุกขกิริยา คือการทรมานกายด้วยวิธีต่างๆ เช่น อดอาหารทีละน้อย กลั้นลมหายใจ กัดฟันเป็นต้น แต่ก็ทรงเห็นว่าไม่ใช่วิธีทางพ้นทุกข์ จึงทรงหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิต เจริญสมาธิภาวนา ดำเนินตามหนทางสายกลาง และได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี วันปรินิพพาน หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เผยแผ่หลักธรรมโปรดสัตว์โลกเป็นเวลานาน สี่สิบห้า พรรษา มีผู้เลื่อมใสศรัทธาขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจำนวนมาก ต่อมาพระพุทธองค์ทรงทราบด้วยญาณว่าจะปรินิพพาน จึงเดินทางไปเมืองกุสินาราแคว้นมัลละ ทรงปลงอายุสังขารและปรินิพพาน ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก รวมพระชนมายุแปดสิบพรรษา วันอาสาฬหบูชา คือ วันพระสงฆ์ ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เพื่อระลึกถึงวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่อง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์เป็นครั้งแรก เรียกว่า ปฐมเทศนา เมื่อฟังธรรมจบ โกณฑัญญะได้บรรลุธรรมเป็นคนแรก และขอบวช จึงถือได้ว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา วันนี้จึงเป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สาม คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ วันอัฐมีบูชา คือวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก หลังจากพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เหล่ามลกษัตริย์ได้ตั้งพระพุทธสรีระไว้ให้สาธุชนได้กราบไหว้บูชา เป็นเวลาเจ็ดวัน ครั้นถึงวันแรมแปดค่ำเดือนหก จึงจัดพิธีถวายพระเพลิง ณ มกุฏพันธเจดีย์ เมื่อถวายพระเพลิงแล้ว โทนพราหมณ์ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุเป็นแปดส่วน เพื่อแบ่งให้กษัตริย์เจ็ดแคว้นไปสักการะบูชา วันธรรมสวนะ หมายถึงวันพระ ในเดือนหนึ่งมีสี่วัน คือวันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ วันแรมสิบห้าค่ำ วันธรรมสวนะหรือวันพระ เป็นวันแห่งการทำความดี ตั้งแต่โบราณนิยมหยุดทำบาปทั้งปวง ให้ทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาให้มากกว่าวันอื่นๆ อีกทั้งนิยมไปวัดฟังธรรมในวันนี้ จึงเรียกว่าวันธรรมสวนะ เห็นได้ว่าจะมีศาสดาองค์ใดในโลกที่มีวันเกิด วันเข้าถึงธรรม และวันละสังขาร พ้องตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์ ดังเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่แห่งหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ นำมาซึ่งหนทางพ้นทุกข์อันแท้จริงมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปี ดังนั้น เมื่อถึงวันสำคัญในพระพุทธศาสนา เราทุกคนควรระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการนำหลักธรรมะมาประพฤติปฏิบัติ เช่น ตักบาตร ทำบุญ รักษาศีล และนั่งสมาธิแผ่เมตตาเป็นต้น อันจะส่งผลให้ชีวิตของเราประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป
อ้าวดูซีดีจบแล้วนะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเรานี่มีวันอะไรบ้างคะที่เรา
วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วัน วัน
วันอัดอัฐะ
อัฐมีบูชา
อา
อันนี้อ่ะ
วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา
เก่งมาก
เด็กๆรู้ไหมคะว่า พระพุทธศาสนาของไทยเรานี้มีวันสำคัญอะไรบ้าง
วันเกิด
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาลูก
ที่สอนไปเมื่อกี้น่ะ
ที่ดูไปเมื่อกี้เนี่ยลูก
วันมาฆบูชา
วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาคือการบูชาในเดือนมาฆะ คือตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเดือนสาม ส่วนวันวิสาขบูชา คือวันที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า คือวันประสูติ วันตรัสรู้ และปรินิพพาน ตรงกับวันเพ็ญเดือนวิสาขะ คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ส่วนวันอัฐมีบูชา คือวันถวายพระเพลิง พระสรีระของพระพุทธเจ้า ซึ่งตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก ส่วนวันอาสาฬหบูชา คือการแสดงปฐมเทศนาพระพุทธเจ้า ตรงกับวันเพ็ญเดือนอาสาฬ คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด
ต่อไปนะคะคือวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาคือวันที่พระภิกษุสงฆ์จะ
ลง
กระทำพิธีอธิษฐานเพื่ออยู่พรรษา
หนังสือเข้า
ซึ่งจะทำคือจะต้องอยู่ในวัดน่ะสามเดือนในช่วงฤดูฝน โดยที่ว่าพระสงฆ์จะไม่ออกจากวัด คือไม่ออกไปค้างแรมที่อื่นนะคะ วันเข้าพรรษาเนี่ยจะมีสองภาค คือปุริมพรรษา คือวันที่พระสงฆ์ทำพิธีอธิษฐานเข้าพรรษาในภาคแรก โดยเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด สอง ปัจฉิมพรรษา คือวันที่พระสงฆ์ทำพิธีอธิษฐานเข้ามาจำพรรษาหลัง เพราะไม่ไม่ทันในภาคแรก โดยเริ่มตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าจนถึงวันที่สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง แล้วก็วันออกพรรษา ออกพรรษาคือตรงกับวันที่วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันที่พระสงฆ์อยู่พรรษาครบสามเดือนแล้ว ทีนี้ก็ได้ทำพิธีออกพรรษาคือเรียกว่าวันปวารณา การทำปวารณาในวันออกพรรษาก็คือให้คณะสงฆ์เนี่ยเพื่อแบบมุ่งมุ่งเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปลดทิฐิ ยอมให้ผู้อื่นแบบว่ากล่าวตักเตือนได้ สำหรับพุทธศาสนาสนิกชน เมื่อถึงวันออกพรรษาก็ทำบุญตามประเพณีเช่น การทำบุญตักบาตร ถวายเครื่องสักการะ ฟังเทศน์ รักษาศีล ประเพณีสำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมลูก ออกพรรษาคือการตักบาตรเทโว ที่โดยเชื่อตามหลักพุทธประวัติตอนหนึ่งที่กล่าวว่าพระพุทธเจ้าหลังจากตรัสรู้แล้วในพรรษาที่เจ็ดได้เสด็จไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลาสามเดือน เพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมารดา และเมื่อถึงวันออกพรรษาในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด จึงได้เสด็จลงจากสวรรค์ที่เมืองสังกัสสนนคร และในวันนี้มีคนไปรอเฝ้ารับเสด็จเป็นจำนวนมาก และได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร แล้วก็พระรัตนตรัยรู้ไหมว่าพระรัตนตรัยหมายถึงอะไร เงียบกิ๊บ พระรัตนตรัยหรือพระไตรรัตน์หมายถึงแก้วสามประการอันประเสริฐสุด พระรัตนตรัยนะคะจะมีสามอย่างคืออะไรบ้าง คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธคือท่านผู้ตรัสรู้ธรรมด้วยพระองค์เอง แล้วสอนประชุมให้แบบสอนให้กับผู้อื่น ส่วนพระธรรมคือพระธรรมวินัย อันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์คือหมู่ชนที่ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็เอาไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันนะนะลูก แล้วก็การเวียนเทียน การเวียนเทียนคือการถือดอกไม้ธูปเทียน แล้วเวียนขวา อาจจะเป็นรอบโบสถ์อะไรอย่างนี้ แล้วก็ด้วยอาการสำสำรวมเคารพ พร้อมทั้งน้อมใจระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ขณะนั้นด้วยการไปแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยด้วยกายวาจาและใจอย่างสูงสุด การเวียนเทียนมีความมุ่งหมายว่าให้มีพิธีเวียนเทียนในวันสำคัญทางศาสนา ก็เพื่อประกาศเกียรติคุณเทิดทูนพระคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า ให้สมกับที่พระองค์เป็นพระศาสดาของเทพพยดาและของมนุษย์ เพื่อเป็นการเตือนให้เราทุกคนเนี่ยซาบซึ้งในพระคุณของท่านนะคะ แล้วก็นักเรียนเคยไปเวียนเทียนกันไหมวันสำคัญ ไม่เคยเลยเหรอ ส่วนใหญ่พวกเนี้ยวันที่ที่ครูสอนสอนกันมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะต้องไปเวียนเทียนตอนกลางคืน อย่างเป็นนักเรียนเนี่ยโรงเรียนอาจจะเคยพาไปรอบโบสถ์ที่โรงเรียนที่วัดกลางวัน
ผมเคย
เคยไปบ่อยไหมลูก
นานๆที
นานๆ
ไม่เคยไป
ค่ะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำสามข้อได้ไหมลูกก็เดี๋ยวเอาที่ครูให้ครูปิ้นแจก
ส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อน
ทำอะไรนะคะ
ส่งในภาพเลยค่ะ
พอเขียนชื่อไหมคะ
เขียนชื่อด้วยค่ะ
เขียนชื่อข้างหลังนะคะ มีชื่อให้เขียนอยู่
เนี่ยครูเขียนนี่เขียนข้างหลัง
มาไหน
เนี่ยเขียนชื่อ
ครูขา
คะ
เขียนชื่อข้างหลัง
เห็นไหมเอ่ย
มาเห็นเปล่า
ไปครับ
อะไรเนาะ
ครูขาเขียนชื่อข้างหลัง
ใช่ค่ะหนูดูแผ่นข้างหลังนะมันจะมีใบลงชื่อให้นักเรียนเขียนชื่ออ่ะ
ใช่ค่ะเขียนไปเลยค่ะ
ไม่เข้าใจข้อไหนให้ถามนะคะ
ปิ๊งปูห้องประจานข้อ
เขียนชื่อก่อน
ไม่เข้าใจถามครูทีนี้
การเวียนเทียนที่ถูกต้อง
คณะไตรสามอย่าง
ต้องหันไปทางไหนคะรู้ไหมเมื่อกี้คุณครูสอนยัง
เดินวนไหนลูก
หันไปทางไหนเอ่ย
วนขวาหรือวนซ้าย
อ่ะวนไปทางขวานะคะกี่รอบ
สามสาม
สามรอบ
เออ
ขวาทำต่อ
อยู่ข้อไหนข้อไหนทำได้ไหม
อยู่มาตรงนี้เขียนอะไร
ตรงนี้นามสกุล
อะไรนะคะ
ตรงนี้ฉัน
ไหน
ฮะ
ก็วนไป
นี่ นามสกุลใช่ไหม
ใช่ เขียนว่าเวียนไปทางขวา
มาเขียนตรงนี้นะคะ เรียงมาฝาก
เดินนะเดินเวียน เดินเวียนไปทางขวาเนี่ยเขียน
เขียนนามสกุลครับ
มันต้องเซ่แล้วออก
เขียนนามสกุล
เวียน
นี่แหละนี่ไปลูกค้าเขียน
ใช่ค่ะแล้ววิธีที่ถูกต้องทำยังไงคะอ๋อวนมาทางซ้ายหรือทางขวา
เมื่อกี้เนี่ยครูสอนว่าอะไร เดินเวียนไปทางไหนไปซ้ายหรือขวา
ใช่
อ่ะเขียนว่าเดินเวียนไปทางขวา
แต่ละ
เสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนใครยังไม่เสร็จบ้าง
เออกิ๊กเราลืมเขียนวันขึ้นว่ะขึ้นสิบห้าค่ำ ฮะอะไรนะ
ไม่ใช่เขียนให้บนกระดานให้
คือ
ภาษาอังกฤษ อันนี้ไม่ต้องเขียนก็เขียนนะเอาไปต้องเขียน
นี่อันนี้ก็มี
พระพุทธธรรมพระสงฆ์
อ๋อ
ไหนคนไหนเสร็จแล้วคะ
หนูค่ะ
อ่ะส่งมา
อ๋อเขียนยังไง เขียนแล้วอ่านเป็นหรือเปล่า
เสร็จแล้ว
เทียนด้วยค่ะ
เสร็จแล้วนั่งเงียบๆนะลูก เสร็จยังคะเสร็จยัง เสร็จยังลูก เสร็จยังเอ่ย
อ่าวันนี้ครูก็สอนวันสำคัญไป มีกี่วันคะ ไหนลองทวนให้ครูฟังหน่อยว่าเข้าใจหรือเปล่า
วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬ
มามีบูชา
วันอาสาฬบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา
เอา
เก่งมาก
เก่งตบมือให้ตัวเองหน่อย แล้วเข้าใจไหมคะว่าวันวิสาขบูชา ตรงกับวันวันอะไร วันมาฆบูชานี้ตรงกับวันอะไรพอจะจำได้ไหมคะ
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม
แล้วเนี่ยวันสำคัญเนี่ย ส่วนใหญ่ชาวพุทธต้องทำอะไรกันคะกลางคืน
เวียนเทียน
อ่ะถูกต้อง ค่ะวันนี้พวกครูครูมิ้นครูปิ๊งก็มาสอนแค่นี้นะคะ แล้วก็พวกหนูก็เตรียมตัวกินข้าวได้ค่ะ หน้าบอก
ขอบคุณค่ะ